สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการน้ำโมไม่มีรายการครับ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับเวอร์ชันศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ เป็น Windows สิบ มีคนเอาไปดัดแปลง part ที่หนึ่ง ก็เริ่มมาก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องตามคอนเซ็ปต์นะครับ ตัดไม้ครับ
จากเชียงรายไปอุดรจากอุดรไปสุไหงโกลก จากสุไหงโกลก ไประยอง จากระยอง
part หนึ่งก็ไม่มีอะไรมาก ก็เอาชีวิตรอด มันก็
ไปหนองคาย
ครับ ก็ นะ ตามมาครับธรรมดา ตอนนี้เขามีคนเอามาดัดแปลงครับ เดี๋ยว อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็ได้ ไม่แน่ใจว่าจะมีป่ะ
ข้าเนี่ยไปดูดวงให้เองแล้วนะเว้ยดวงเองเนี่ยเป็นคนที่มีแฟนง่ายมากยิ่งเองเป็นนักร้องอีกด้วยนะ
มันเล่นไม่ค่อยถนัดครับ แต่มัน
พี่พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาให้มา
เหมือนในคอมครับ นี่ต้องเลือด แล้วก็ไปหาหิน อันนี้เราจะเล่นเป็น hardcore นะครับ
พี่อะ ก็อายุมาก
เราจะสักประมาณครึ่งชั่วโมง
มาช่วยพี่ย้ายห้อง ดูสิ มาช่วยตกแต่งห้องก็สวยงามเลย แล้วก็มาอยู่ห้องนี้เลยก็แล้วกัน
อ้าว พี่อ่ะ
พี่ก็อยู่กับฉัน ว่าไง
ครับ นี่คุณย้ายมาอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่กับแฟน
เออ น้องชาย
อย่างนี้ผมก็พอมีสิทธิ์สิครับ
แล้วก็ทำการ จะ ทิ้ง ทิ้งออก
น้อง ไปไหนมาตั้งหลายวันเนี่ย
นะครับ
ข้าบ้านเพื่อนมาพี่อ๋อนี่น้องรู้หรือเปล่า ว่าพี่สาวน้องอะ
หน้าเราจะขอทำเป็น รับสาวไปครับ โอ้ผิดผิด เอาไงดีจะเล่นเป็น hardcore หรือ โอ้ดีกว่ายังไม่มีโหมด hardcore
ได้ข่าวว่าเองไปได้แม่ไม้ลูกติดมาเป็นแฟนอีกคนเหรอวะ เฮ้ยเองนี่มันได้แฟนง่ายจริงเลยว่ะ แฟนเก่าอ่ะมันไม่ซื่อก็เลยไปจีบแม่ม่ายลูกติด ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับเขาแล้วแหละ ไม่กลับเพราะผู้ชายมันเอาถึงขนาดเนี้ยเอาถึงขนาดเนี้ย
รู้แล้วสร้างบ้านยังไง
เองไม่มีแฟนใหม่มันต้นไม้โคตรเลยวะ มีแฟนตั้งแต่กินเลยว่ะแฟนแม่ม่ายลูกติดอะดิพอเจอผัวเก่าปุ๊บนะแล้วหายวับไปเลยพอหายปุ๊บข้าก็ได้เจอแฟนใหม่ปั๊บเลย เอ้า เป็นสาวร้านสะดวกซื้อเว้ย แต่ที่บ้านเขาไม่ค่อยปลื้มข้าวอ่ะ ก็เลยต้องเลิกกัน พอเลิกกันปุ๊บข้าก็เลยกลับมาตีท้องแฟนใหม่แล้วเฮ้ย
แล้วก็จะมี damage
ข้าจะหาไว้พอดีเลย
เจ้าวัว
พอดีซื้อขนมกัน
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ผู้ชาย
อืม นี่นะกินละ อ๋อจะเป็นโย สองตัว เราวันนี้มีที่นอนแน่ อืมอืม ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไก่แกะ อุทัว อุทัว
ผมแห้งจัดทรงเท่าไหร่ก็ไม่สวยสักที เสียเวลา
ทำตลาดไปฆ่าไหม
มีออยล์เพื่อผมแห้งจัดทรงยากช่วย
อืมอืม
เกิดมีน้ำหนักจัดทรงง่ายให้สิวเท่าจัดทรงง่าย
เลเวลหนึ่ง
ใหม่ L'Oreal Six Oil เพราะเวลาผ่านไปเร็วกว่าที่คิด
ตั้งบ้านตรงนู้นดีกว่า
สำหรับอนาคตตั้งแต่วันนี้ไฮคิวซูเปอร์โกหนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเพื่อพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง เพราะอนาคตต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ไฮคิวซูเปอร์โก
ไปตัดไม้ก่อน อ้ำ อืม
สวัสดีครับอร่อย
นี่แน่
ในวันนี้มามาที่ร้านไก่ทอดกรอบเกาหลี
อืม
สาขาหาดวอนภาบางแสนแห่งนี้ครับที่นี่คือร้านอาหารสไตล์เกาหลีที่เป็นความลงตัวของคนรักไก่และคนชอบความกรุบกรอบ
เนี่ย
สไตล์เข้มข้นจัดจ้านแบบไทยๆได้ทั้งความอร่อยและความแปลกใหม่
อืม
แม้จะเปิดบริการมาได้เพียงสามเดือนก็มีสาขาถึงห้าสาขาแล้วนะครับความโดดเด่ อยู่ที่วัตถุดิบต่างๆ เครื่องปรุง เครื่องเทศที่ต้องนำเข้าจากเกาหลีโดยตรง ที่สำคัญคือเทคนิคการทอด การหมักไก่ สูตรแป้งที่เป็นหัวใจหลักในทุกเมนู จนทำให้ไก่กรอบของที่นี่กรอบนอกกรอบนานแต่นุ่มละมุนลิ้นสุดๆครับ
เรียบร้อย
สูตรที่เด็ดในวันนี้จะเป็นอ้ย่างไรอร่อยเลิศขนาดไหนแฟนๆรายการพากูรูอาหารอินเตอร์คุณเหลือมีพันไปบางแสนกันเลยครับ
ตัดไม ตัดไม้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  ทำอะไรกันอยู่ นี่ครับก็คือ
เจ้าของแฟรนไชส์เลยนะคะ ซึ่งมีตำแหน่งกรรมการผู้จัดการร้านน้องฟ้า
ไม่
คุณชัยภูมิแจ้งโทนนาคุณฟ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณฟ้าคะไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชน
รู้กลางคืน กลัวเอ่อ creeper ระเบิดมาแบบนี้
เริ่มอย่างไร
เมนูแรกนะครับเป็นไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชนครับเป็นสูตรดั้งเดิมหรือ
สูงขึ้น ถ้าเกิดมีที่สูงครับต้องไปครับ
original ของเรา จะคัดสรรไก่อย่างดีครับ
ลงพร้อมนะครับ
เสร็จแล้วก็เอามาคลุกแป้งชั้นแรกแล้ว
สูงไปครับ
อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็นำมาทอด ทอดเสร็จแล้วก็ทอดทิ้งไว้
แล้ว
พอลูกค้ามาก็ต้องทอดอีกทีนึงครับแล้วก็เอามาคลุกน้ำซอสซึ่งมีความเป็นไทยด้วยเป็นเกาหลีด้วยกรอบแล้วก็อร่อย
ทำนี้ครับ ตัวนี้ขึ้น creeper ขึ้นไม่ได้
เมนูที่สองจ้ะ
ไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชน Hot and Spicy ก็คือจะเพิ่มความเผ็ดความร้อนขึ้นมาความอร่อยเนี่ยจะหนักแน่นขึ้น
บ้านใต้ดินดีกว่า
คือคนที่ชอบกินเผ็ดนิดหนึ่งนะครับ ก็จะแนะนำเมนูนี้เลย
ต้นไม้ขาว
ทานอะไรอีกคะที่มันเลิศ
ครับมีมาม่าหม้อไฟครับ ใช้เส้นเกาหลี
ทอง
การปรุงรสเนี่ยจะเป็นปรุงรสสไตล์ต้มยำได้กินแล้วรู้สึกความเป็นกลิ่นไอความเป็นไทย
แต่ว่ากลิ่นของมันยังมีแตะเกาหลี
เกาหลีด้วย
อ่าใครสนใจแฟรนไชส์
ก็สามารถติดต่อได้เลยครับ
ขอบอกเลยว่าความอร่อย
ก็คลิปแรกครับ
ที่ไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชนไม่อร่อยธรรมดาแน่นอนค่ะ
อยู่ ก็ อยู่ที่หน้าฟักทองแค่นี้ครับ
การันตีความอร่อยให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
บ๊ายบายครับ